อืมชนถัง
แสดงว่าแถวนี้ปลาค่อนข้างโอเคปลาเข้าชายนะเย็น
อืม ไม่โดนไฟ
อืม
นึกถึงวัน จะได้จะมาตอนช่วงน้ำน้อยตอนนั้นมึง เป็นถังรู้ว่าเป็นถัง เอาลงไปพันกับไม้แล้วมั้งผาย <laughs> เอาลงไปพันกับต้น
แม่ง
เอาลงไปพันกับไม้
แม่งลงไปนอนข้างล่าง
ส่งเงินอันนั้น
สันขวาน ส่งส่งเอาทั่วส่งเอาให้อยู่อ่ะ มาหา
นึกว่าลงไปพันกับกิ่งไม้แล้วเอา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 ดิ
ส่งขนาดนี้นี่ไม่ส่งลงไปนอนเหรอ
เอาดิเอาดิเน่
ไปที่หน้าที่หนึ่งมาเยอะ ไปปลาทุกตัว กะส่งลงไปนอนในบ้านเลยอ่ะไปนอนเคี้ยวเล่นแม่
เอาเอา
นั่นละมึง โอเคนะไปที่หน้าเป็นหนึ่งสองสี่สอง ไปเด็กนะ
เนี่ยกัดผิดแล้วหายไปไหนวะ ชาวลก เอา
ไม่แม่งไม่ค่อยซ้ำอ่ะ แต่
เออ ปลามันก็ดุเนอะ
ถ้าเอาเอาเอาผิดแล้วไม่ค่อยเอาละ
เหมือนมันไม่อยู่กับที่อ่ะ
เต็มที่ก็เต็มที่ก็ดำน้ำ
เหมือนไม่อยู่ที่เดิมอ่ะ กัดแล้วออกมาเลยอ่ะ
ไปไหนไม่รู้ออกมานะ
เนี่ย ปลาก็มัน เวลาจะหมด
เฮ้ย
ปลาก็มันเวลาจะหมดโอ้โหตรงนี้มันตึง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 
อืม อย่างนี้กัดกัดไม่ซื้อขนมเลยเนี่ย
ตึงตึงกัดไม่กัดไม่ซื้อขนมไม่กินเลยตัวเนี้ยโอ้ยอมแก้มตุยเลยมือ ตึงตัวนี้ตึง ตัวตึง อืม อืมเชาลก มาแล้วอีศรพิษ สอนเป็นหนึ่งครับตัวนี้ เต็มปากครับเผลอส่งนิดเดียวอย่าตึงไม่ได้เลยเชาลก
เออเออ
เกือบเกือบโลแล้วตัวนี้จอดในน้ำตรงนี้หน้าหมายสวย โอเคครับผมฝากเลยครับ ศรพิษนะเป็นหนึ่งฝากทุกๆคนนะครับ
ฝากใคร
ย่อครับผม
ฝากไว้เก็บเลย